จมูกเก่าแมนมาก เป็นแท่งเป็นสันไม่มีความ slope เลย แล้ววันนี้ฉันได้ความ slope มาแล้ว นี่เลย ต้องมาที่นี่เท่านั้นวินเซนต์คลินิก สวัสดีค่ะ จูจูนงนภัสผ่องศรีค่ะ อันนี้ก็ครบ 3 เดือนแล้วกับการแก้จมูกกับคุณหมอพิมพ์ค่ะ ปัญหาเก่าของจูก็คือจมูกแท่งเก่าเนี่ย 6 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มันมีความแมน มีความแบบผู้ชายไม่ slope อันเก่าคือมีความหักเกินไปค่ะ columella มันมีความบุ๋มลงไปแล้วอะค่ะ มันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยเลือกที่จะมาแก้จมูกที่วินเซนต์คลินิกค่ะ ด้วยเทคนิค Semi Open ค่ะ แล้วก็ SSTP ผลลัพธ์จากทำมาก็คือพอใจมากๆเลยค่ะ จมูกมีความแบบละมุนมากขึ้น มีความ slope แล้วก็มีความเล็กลง คือชอบมาก หลังจากทำยังเข้าเฝือกอยู่แต่ไปทำงานคนที่ทำงานแบบทุกคนคือทักเหมือนกันหมดเลยว่า บวมช้ำน้อยมากๆ รวมถึงตอนที่ไลฟ์ขายของก็มีแบบลูกค้าเข้ามาทักว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมหน้าสวยขึ้น จมูกทำใหม่มาใช่ไหมสวยขึ้นมากเลยทำที่ไหนมา เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมากกับการแก้จมูกครั้งนี้กับคุณหมอพิมพ์ที่วินเซนต์คลินิกค่ะ ฝากสำหรับคนที่กำลังหาที่ศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือว่าจะเป็นจมูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกเลยว่าที่วินเซนต์คือครบครันค่ะ ขึ้นมาคือชั้นเนี้ยทั้งฟลอร์เป็นของวินเซนต์หมดเลยค่ะ ห้องผ่าตัดทุกอย่างคือครบมากรวมถึงก่อนที่เราจะได้ไป consult จมูกกับคุณหมอจะมีการใช้เครื่องนะคะ 3D Real Face Scanner ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นหน้าเราทั้งหมด แล้วคุณหมอก็ทำให้เห็นว่าทรงเราจะออกมาได้ประมาณไหน อยากฝากทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ให้มาทำที่วินเซนต์คลินิกค่ะ รวมทั้งมีเทคนิค Semi Open แล้วก็ SSTP นะคะ บวมช้ำแบบน้อยมาก ๆ ได้ slope ปลายพุ่งตามที่ต้องการแน่นอนค่ะ